สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนทำตัว toggle switch นะครับสลับระหว่าง Light Mode กับ Dark Mode นะครับให้มันจบใน 1 เฟรมนะครับโดยการใช้ตัว variable เข้ามาช่วยด้วยนะครับผมซึ่งโจทย์นี้นะครับผมก็ลองให้น้องที่ออฟฟิศผมนะครับผมลองเล่นดูนะครับผมลองได้ฝึกฝนถึงแนวทางนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมก็เลยมาทำเฉลยให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับขอข่าวสารนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมต้องการจะย้ายสายงานจาก graphic designer นะครับไปเป็น UI designer นะครับหรือว่าอยู่ในสาย UX ที่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ผมเปิดเวิร์กช็อปนะครับผม Road to UX UI Designer รุ่น 3 นะครับผมสอนวันที่ 20 นี้นั่นเองนะครับผมรายละเอียดอยู่ใน description นะครับผมแล้วก็คนที่ยังไม่เคยกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้กับผมนั่นเองนะครับ เราเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ผมคลิกที่เฟรมนะครับ เลือกเป็น iPhone 14 นะครับผม เราซูมเข้าไปนะครับผมพอดีเมื่อกี้ผมซูมมันออกมาเยอะนะครับโอเค เราก็ซูมให้มันที่ 100%นะครับ จากนั้นนะครับ ในตอนแรกนะครับ เราจะต้องกำหนดตัว variable ให้มันก่อนนะครับ variable นะครับ ก็จะมีเฉพาะคนที่ใช้ Figma Pro นะครับเวอร์ชันฟรีไม่มีนะครับผม เราคลิกที่ Canvas นะครับ หรือพื้นที่ว่างๆนะครับ ตัว variable อยู่ด้านขวามือนะครับผม local variable ตัวนี้นะครับ โอเค ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ create variable นะครับ มันก็จะมี color มี number มี string มี boolean นะครับ แต่ในที่นี้เราใช้อะไรครับ color นะครับ เราก็เลือก color นะครับ โอเค กำหนด name ให้มันเป็น background นะครับผม ชื่อ background นะครับ สีก็เป็นสีขาวนะครับผม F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  นะครับ เราสามารถคลิกเพื่อเลือกสีได้นะครับผม แต่ในที่นี้ผมใช้เป็นสีขาวนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผม เราก็มีตัว variable 1 ตัวนะครับ ซึ่งเราจะต้องกำหนดตัว variable ให้กับตัวเฟรม iPhone 14 ตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น P1 นะครับผม หรือเฟรม P1 นั่นเองนะครับ เราจะต้องมีกำหนดตัว variable นะครับ เพราะว่าเราจะทำการเปลี่ยนตัว variable สีมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เราคลิกที่ตัว fill นะครับผมที่ตัว property ขวามือตัวนี้นะครับ พอคลิกที่ fill แล้วนะครับผมมันก็จะไม่ขึ้นอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการที่จะกำหนด variable ที่ตัวนี้นะครับ เราจะต้องคลิกนะครับที่สไตล์นะครับผมเห็นไหมฮะ ที่ทางด้านขวามือนี้นะครับผมที่สไตล์ตัวนี้นะครับ เราไม่สามารถจะคลิกช่อง fill แล้วเปลี่ยนสีได้นะครับ เราคลิกที่สไตล์นะครับ แล้วก็ทำการเลือกตัว variable ตัวนี้นะครับผมที่มีชื่อว่า background นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกที่ fill นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีนะครับผมเป็นสีแดงประมาณแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมคลิกที่ตัวสไตล์นะครับ เราคลิกที่ background นะครับผม ตัวนี้นะครับจะถูกกำหนด variable ที่ชื่อว่า background ลงไปนะครับ เห็นที่ fill ไหมครับ มันเป็น variable background อ่ะผมเขียน background ผิดไม่เป็นไรครับ ช่างมันนะครับผม โอเค อ่ะกลับไปแก้ดีกว่านะครับ เราก็ผิดแล้วเราต้องแก้นะครับผม โอเค background นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะสร้างตัว toggle switch นะครับ หรือปุ่ม on off นะครับ คลิกที่สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับผมเราใช้เป็น sample นะครับ ผมซูมเข้าไปนะครับ คลิกนะครับ ดึงเข้ามาให้มันโค้งๆนะครับผมให้ดูเป็นแคปซูลนะครับ ผมซูมออกมานะครับที่ 100%นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการสร้างตัววงกลมขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เพราะว่าเราจะให้มันเป็นสวิตช์ที่กดนะครับ แล้วมันก็มี animate ปุ๊บ แล้วมันก็เปลี่ยนไปเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับ โอเค ผมซูมเข้าไปหน่อยนึงนะครับผม โอเค ผมปิดตัวสีนี้ไปนะครับ วัดระยะห่างนะครับผมมันห่าง 5 5 5 นะครับผมผมให้มันห่าง 5ซ้ายขวาบนล่าง 5 นะครับผม จากนั้นนะครับลดขนาดตัวแคปซูลมันนิดนึงประมาณนี้ให้พอสวยงามนะครับผม ไหนๆก็ลงตัวเป็น 128 แล้วกันประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ซูมมาที่ 100% นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตัวสีนะครับ จากสีเทาตัวนี้นะครับ ไปเป็นสีดำโอเค เราก็จะได้ตัว toggle switch นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกตัว object ทั้งหมดนี้นะครับผม คลิกที่ตัว create component ด้านบนนะครับผม คลิกเข้าไปนะครับผม พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ component ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ คลิกบวกนะครับผมเพื่อเป็นการ add variant นะครับผม โอเค เราก็จะได้ตัว variant เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ จากนั้นผมซูมเข้าไปนะครับ ผมก็ทำการเลื่อนนะครับ วงกลมนะครับ มาทางด้านขวามือนะครับผม เหมือนกับว่าเวลากดนะครับ มันจะเลื่อนมานะครับ คลิกดูนะครับ ระยะห่างเป็น 5 นะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีนะครับ จากสีดำตัวนี้นะครับ ไปเป็นสีขาวนะครับผม ตัวพื้นนะครับ เราคลิกที่ตัว layer นะครับผม ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตัว rectangle 1 นะครับ สังเกตนะครับว่าชื่อนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับผม rectangle 1 นะครับผม แล้วก็ ellipse 1 นะครับผม ผมเปลี่ยนสีนะครับ จากสีดำให้มันเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ปุ่มกลมๆตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีดำเอางี้ดีกว่า ผมเปลี่ยนเป็นเขียวดีกว่านะครับ เพื่อมันจะได้สื่อกันหน่อยดีกว่า อ่ะเป็นสีเขียวนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วงกลมตัวนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนเดิม โอเค เราก็จะได้ตัว toggle switch ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ animate กันนะครับ ซูมเข้าไปทีหนึ่งนะครับผม คลิกที่วงกลมนะครับโอเค วงกลมนะครับ คลิกที่ prototype นะครับ ลากเส้นลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้ on tap ก็คือกดนะครับ พอกดปุ๊บ ปุ่มมันก็จะเลื่อนนะครับ ผมวงกลมมันจะเลื่อนไปนะครับผม เราจะเลือกจาก instance ตัวนี้เป็น smart animate นะครับ ตัว effect ผมเอาเป็น linear นะครับ เป็นประมาณสัก 100 millisecond นะครับผม ตัวด้านล่างเหมือนกันนะครับ คลิกที่วงกลมด้านล่างลากขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวค่าต่างๆนะครับ ก็เป็นค่าที่เราเคยเซตไว้ก่อนหน้านี้นะผมมันก็ติดมาด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับซูมมาที่ 100% เอาตัว component ออกไปก่อนนะครับ component ที่เราสร้างไปแล้วนะครับ ผมจะอยู่ใน asset นะครับ เราคลิกที่ asset นะครับ ดึง component เข้ามานะครับ ผมเราก็จะได้ component ขึ้นมานะครับ ผมคลิกที่ design นะครับแท็บ design ด้านซ้ายมือนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามา preview ดูนะครับผม เราคลิกที่ตัว preview นะครับผมที่ตัวข้างบนขวามือของเรานะครับ โอเค preview ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น preview ที่อยู่ภายในตัว Figma ของเรานะครับ คลิกนะครับผมเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นการเปิดปิดนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดปิดแล้วก็ให้ background มันเปลี่ยนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการซูมเข้าไปก่อนนะครับ เราจะมาทำที่ตัว component ของเรานะครับผมผมตั้งชื่อเป็น toggle นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะผมปล่อยมันไว้เฉยนะครับ ที่ toggle ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทำตัวหนึ่งก่อนนะครับ คลิกที่วงกลมนะครับผมเราคลิกที่ตัว prototype นะครับ จากนั้นนะครับที่ property ทางด้านขวามือของเรานะครับผมมันจะมี interaction นะผมเราคลิกที่บวก interaction นะครับ คลิกบวก interaction แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับ เราเลือกเป็น set variable นะครับ set variable ตัวนี้เราคลิกที่ background นะครับ เราจะกำหนด background ให้เป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากดมาปุ๊บตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ผมก็เลือกเป็นสีดำประมาณนี้นะครับผมอ่ะดำเลยก็ได้ เอาไม่เอาดำดีกว่า เอาเป็นสัก 1C 1C ประมาณนี้นะครับ เรากำหนด variable ให้มันแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวไอตัวที่มันทำนะผมคือ on drag นะครับผมเราจะต้องเปลี่ยนจาก on drag ไปเป็นในส่วนของตัวที่เป็น touch down นะครับผมก็คือหมายความว่าตอนที่เรากดเนี่ยมันจะทำงานในส่วนของตัวที่เป็นการ set variable ด้วยนะครับผมเราคลิก touch down นะครับผม touch down ก็คือกดลงไปนะครับ แค่นี้นะครับ test ก่อนนะครับผมทำไป test ไปอย่าลืมนะครับ โอเค ซูมมาที่ 100%นะครับ จากนั้น preview อีกรอบหนึ่งนะครับผม คลิกปุ๊บเห็นไหมฮะ ปิดแล้วนะครับ แต่ยังไม่เปิดนะครับ เรานะครับมาทำที่ตัวด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับผม คลิกที่วงกลมสีขาวนะครับผม อยู่ในโหมด prototype นะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่ในโหมด prototype นะครับ นี่นะครับ มันมี prototype กับดีไซน์นะครับ เวลาที่ทำ prototype ให้อยู่ในโหมด prototype นะครับ จากนั้นคลิกบวกเหมือนเดิมนะครับผม on drag ตัวนี้เราเป็นอะไรครับ touch down นะครับผม แล้วก็เป็น set variable นะครับ เลือก background นะครับ โอเค มันก็เป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีขาว เรียบร้อยนะครับผม โอเค ซูมมาที่ 100%นะครับ preview ปุ๊บ ไม่มา มาไม่มาครับ เมื่อกี้ไม่มาเพราะมันช้านะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับผมกำหนดตัว variable นะครับ ให้กับตัว state นะครับผมของ ตัวปุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับผมง่ายไหมครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีมากครับผม